คำว่าปัญญา ปัญญา ปัญญาอันเกิดจากการได้ยินได้ฟัง ได้เล่าได้เรียนได้อ่าน ได้ฝึกหัดศึกษามา ปัญญาก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงโดยเหตุผลนั่นแหละ การรู้เหตุผลของความเกิด การรู้เหตุผลของความดับ การรู้เหตุของความทุกข์ การรับผลของความทุกข์ การรู้สาเหตุของทุกข์ และผลของการรับทุกข์ เรียกว่าปัญญา เว้าภาษาบาลีเพิ่นว่าความรอบรู้ในกองสังขาร ปัญญา บัดนี้เฮาแปลบ่เป็น สังขารจักอิหยังกันแน่เป็นสังขาร มันหลายอย่าง บางทีก็ได้ยินว่าความคิดคือสังขารมั่ง เดี๋ยวก็ว่ากายสังขารมั่ง รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณมั่ง สังขารเบิด สิว่าจั่งใดเนาะ ความรู้ในเหตุ ความรู้ในผล คำว่าปัญญา ปัญญา ปัญญาอันเกิดจากการได้ยินได้ฟัง ได้เล่าได้เรียนได้อ่าน ได้ฝึกหัดศึกษามา ปัญญาก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงโดยเหตุผลนั่นแหละ การรู้เหตุผลของความเกิด การรู้เหตุผลของความดับ การรู้เหตุของความทุกข์ การรับผลของความทุกข์ การรู้สาเหตุของทุกข์ และผลของการรับทุกข์ เรียกว่าปัญญา เว้าภาษาบาลีเพิ่นว่าความรอบรู้ในกองสังขาร ปัญญา บัดนี้เฮาแปลบ่เป็น สังขารจักอิหยังกันแน่เป็นสังขาร มันหลายอย่าง บางทีก็ได้ยินว่าความคิดคือสังขารมั่ง เดี๋ยวก็ว่ากายสังขารมั่ง รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณมั่ง สังขารเบิด สิว่าจั่งใดเนาะ ความรู้ในเหตุ ความรู้ในผล เหตุผลนั่นแหละเอิ้นว่าปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดตามความเป็นจริงจากประสบการณ์จริงอย่างหนึ่ง แล้วก็รู้แจ้งด้วยเหตุผลการคาดคะเนด้นเดาเอา ก็อีกอย่างหนึ่ง เอิ้นว่าปัญญาคือการรู้เหตุและผลนั่นเอง เมื่อรอบรู้เหตุและผล ผลความทุกข์ทั้งหลายมันมาจากเหตุ นั่นก็รู้เหตุ ผลมันคือทุกข์นั่นแหละ <coughs> เพื่อให้เฮารู้จักแล้วว่าเฮาเป็นทุกข์เพราะว่ามันมีเหตุ เหตุมันมาจากสาเหตุ คือความอยากได้นั่น อยากเป็นนี่ จั่งซั้นจั่งซี้ หลายอันหลายอย่าง มันสรุปเอาได้ การกระทำสิ่งนี้ย่อมเกิดสิ่งนี้ เฮ็ดอันนี้ก็ได้อันนี้ ผลได้แบบนี้ สมมุติว่าเฮาเฮ็ดกิจการงานบางอย่าง สร้างบ้าน นั่นคือเหตุ เหตุก็คือให้มันได้บ้าน แต่ว่าสิ่งที่ลึกล้ำเข้าไปคือว่าอารมณ์มันสิถูกใจกูบ่นี่แหม บ้านคือกันเด้ แต่ว่าอารมณ์เด้ ที่ถูกใจคือบ่ถูกใจนั่น นั่นแหละตัวทุกข์อีหลีมันอยู่ไสบัดนี้ ก็อยู่ที่อารมณ์นั่นแหละ ได้บ้านแบบนั้นทรงนั้นอยู่ มันหังมีความรายละเอียดจิกๆ ต๊อกๆ อยู่ในบ้านหลังนั้นนั่นน่ะ เฮ้ย บันไดก็เฮ็ดบ่งามเนาะ เฮ้ย น่าสิทานั่นลายนี่เนาะ หม่องนี้ก็บ่ใส่เนาะ หม่องนี้ก็บ่ปิดเนาะ เฮ็ดไว้แล้วนั่นน่ะ หัวเนาะ อันนั้นเนาะ อันนี้เนาะ มีเบิด นั่นแหละ ขึ้นชื่อว่าเหตุผลนั่นเอง คำว่าความรอบรู้ในกองสังขาร อันเกิดจากการได้ยินได้ฟัง ที่จริงคำว่าความรอบรู้และรู้แจ้ง รอบรู้และรู้รอบ ในกองสังขารก็คือรู้ในเหตุ และก็รู้ในผลนั่นแหละ บ่มีหยัง ทีนี้เฮารู้ในเหตุรู้ในผลแล้ว <coughs> บัดนี้เฮา ถ้าว่าเหตุ และปัจจัย และก็ผลแห่งทุกข์ สมัยเก่าก่อนเฮาบ่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะ เฮาบ่ทันเข้าใจคำว่าธรรมะ ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ นี่แปลว่าธรรมะ ธรรมะแปลว่าจั่งซี้ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุ เหตุเพราะว่าความอยาก อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น จึงมีการแสวงหา ในการแสวงหาย่อมมีเหตุและผล คิดไตร่ตรองรอบคอบแล้วแบบนั้นแบบนี้ เนี่ย นี่แหละเอิ้นว่าเหตุ คิดไตร่ตรองจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วเอิ้นรอบรู้ในกองสังขาร รอบรู้และรู้รอบ แต่ว่าในความรอบรู้และรู้รอบนั้น สิมีอารมณ์ปนเข้าไปในหั้น ในความพอใจและบ่พอใจ ฟังดีๆ โลด นะ <coughs> ความอยากเป็นเหตุ เฮ็ดให้ฆ่าคนก็ได้ ลักของก็ได้ ประพฤติสิ่งใดก็ซ่างให้มันเป็นไปได้ตามอารมณ์เจ้าของ ข้อยสิแปลคำว่าศีลขึ้นอีกนัยยะหนึ่ง ฆ่าคนก็ได้ ฆ่าสัตว์ก็ได้ เรียกว่าฆ่าสัตว์นั่นว่า การลัก อทินนาทานา เนี่ย การลัก การหยัง เพราะว่าความอยากเบิดนั่นแหละ การฆ่าก็เกิดจากความอยาก การลักก็เกิดความอยาก กาเมสุมิจฉาจารา การประพฤติให้เป็นไปตามอารมณ์ความพอใจของตน แปลว่าจั่งซี้เด้อ ตรงโตยิ่งกว่าคำว่าประพฤติผิดในกามโดยการละเมิด อันนั้นก็ถืกอย่างหนึ่ง แต่ว่าสิเอาถืกมันต้องตามอารมณ์มันเลยนี่ คือตัวนี้นะ การประพฤติโดยทั้งกาย โดยทั้งวาจาพร้อม โดยทั้งใจพร้อม ให้เป็นไปตามอารมณ์ความชอบใจ นี่แหละ กาเมสุมิจฉาจาราก็เลย กาเม กามะ กาโม กามุ รวมแล้วก็เกิดจากอารมณ์ทั้งนั้น เห็นบ่ล่ะ กาเม เป็นหยัง เมก็แปลว่าเจ้าของเองนะ แปลว่าเจ้าของเองนี่ล่ะเม กาโมคือมันกว้างใหญ่ อารมณ์เจ้าของเอง มันนำบ่ทัน กามุคือความยึดมั่นถือมั่น กามุปาทานนี่ซั่น จั่งซั่น กาเมกามุ เห็นบ่ เป็นจั่งซั่น การประพฤติให้ได้ดังอารมณ์ตัวเอง คำว่ากาม มันบ่ได้แปลว่าตั้งแต่ผู้หญิงกับผู้ชายเอากันเด้ ยินดีพอใจ เห็นบ่ กาเมกามุ กามาบ่ล่ะนั่น ยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะ บุคคล สัตว์ สิ่งของ นั่นน่ะ เนี่ย จั่งซั้น <coughs> บัดนี้การขี้ตั๋ว บัดนี้เฮาเข้าใจหลายๆ อย่างบ่ เขาว่าการโกหก เป็นหยังคือจั่งมีแต่เน้นว่าการโกหกทำให้ผู้อื่น หรือผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ นี่เห็นไหม เน้นย้ำอยู่ว่า การโกหกนี่ต้องทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินเด้ ตลอดทั้งคนและสัตว์ อันนี้รวมถึงบุคคลผู้ปฏิบัติประพฤติธรรมนำ เนี่ย เป็นจั่งซี้ หลายๆ คนแต่ว่า ตั๋วลูกตั๋วหลานบ่ให้มันไปเล่นน้ำ ย้านมันตาย บาปบ่นี่แหม บ่บาป อันนั้นเอิ้นว่ากุศโลบาย หนทางลวง เพื่อให้เกิดความสำเร็จ สำเร็จหยัง สำเร็จบ่อยากให้มันเจ็บไข้ มันป่วย มันตายน้ำ บ่ให้งูกัดมัน แต่ว่าสูไปเล่นกลางคืนเด้ ป่านั่นป่านี่ มีแมวนั่นแมวนี่ แมวผี แมวโพงก็ว่าไป มีอันนั้นมีอันนี้ก็ว่าไปนั่นน่ะ เนี่ย ฉะนั้นน่ะ ให้มั่นใจแน่ คนที่ถามเข้ามานั่นน่ะ โกหกอันนั้นโกหกอันนี้ ตั๋วบ่ให้คนฆ่ากันมันเป็นบุญตั๊ว มันบ่บาปดอก เข้าใจบ่ล่ะ คือว่าตั๋วนั่นน่ะ อ้าว ถ้าว่ามันบาป พระอรหันต์ตะกี้เพิ่นก็ตั๋วอยู่เด้ล่ะ มันบ่ได้บาปเด้อ โจรกลุ่มหนึ่งไปหาปล้นเขามาแล้ว แล่นหนีเข้าป่า พวกทหาร 300 นำไล่เอา บัดนี้สังกิจจะสามเณร เพิ่นเป็นพระอรหันต์ เพิ่นยืนอยู่ห่างหั้น ยืนอยู่ระหว่างวาหนึ่งนี่แหละ พวกโจรมา พระคุณเจ้า เพิ่นว่า โปรดเป็นที่พึ่งให้พวกกระผมแน่ ว่าซั่น เพิ่นก็บอกไปลี้อยู่พุ้น พุ้นไปลี้ทางพุ้นไป ว่าซั่น <laughs> บางทีก็บ่ใหญ่ดอก แต่ว่าเพิ่นมีฤทธิ์ เพิ่นก็สิบังๆ ให้นำแน่นั่นแหละ ปุปผาลาฤทธิ์ เพิ่นมีวิธีบังของเพิ่นนั่นแหละ พวกทหารเสนาอำมาตย์ทั้งหลายไล่มาที่จะมาฮอด พระคุณเจ้า ว่าซั่น แม่นหยัง ทางนี้ว่า แล้วเพิ่นก็หยับออกไปจักหน่อยเด้ บัดนี้เพิ่นฮู้จักแล้ว หยับออกไปหว่างสองสามก้าวนี่แหละ เมื่อกี้พระคุณเจ้ายืนอยู่นี่ ว่าซั่น เห็นพวกโจรกลุ่มหนึ่งแล่นมานี่บ่ บ่ ว่าซั่น ตั๋วบ่ซั่นพวกเจ้าว่าเนาะ บ่เด้ พระคุณเจ้ายืนอยู่นี่แหม ตอนยืนอยู่นี่บ่ได้ถามว่าเห็นหรือบ่เห็นแหม ตอนยืนอยู่อีกหม่องหนึ่งนี่แหม บ่ได้ว่าเด้ พระคุณเจ้ายืนอยู่นี่เห็นบ่ ก็บ่เห็นแล้วก็หยับออกมาเมื่อกี้ มันบ่เห็นนะ นั่นแล้ว กุศโลบาย มันบ่บาปดอก ในสุดท้ายแล้วเป็นไง ก็พวกโจร 500 อันนั้นน่ะ ขอเป็นลูกศิษย์ บวชบรรลุธรรมเบิด นั่นไปจั่งซั้นเด้ล่ะ แล้วมันบ่บาปดอก บัดนี้คำว่าสุราเมรยมัชฌะเนี่ยแปลว่าเครื่องทำให้เกิดการเสียสติ มึนเมา บ่ได้แปลว่ากินเหล้าอย่างเดียวเด้ จักบ่ สุราเนี่ยหมายถึงพวกมีท่าทางลักษณะอันน่าเกลียด จักว่าสุรา คืออสุรกายนั่นแหละ จักว่าล่ะ สุรา ถ้ากินเข้าไปแล้วมันหยังกะซ่างเด้ บ่แม่นแต่เหล้าเด้ เมาซ่ามันน่าเกลียดว่าซั่น หัวอยู่ผู้เดียวเฮิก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 อยู่ มันหลอน <laughs> ก็เป็นจั่งซั้นตั๊ว หัวอยู่ผู้เดียวแน่ ลุกขึ้นย่างก็ล้มหงายทวนแน่เนี่ย มันบ่แม่นแต่เมาเหล้าเด้ บ่ได้แปลว่าเหล้าอย่างเดียว เครื่องทำให้เกิดความเสียสติเด้อ เครื่องทั้งนี้ เครื่องมอมเมานี่ หรือว่าเครื่องทำให้เกิดความเสียสติ เป็นที่น่าเกลียดนั่นแหละ เซไปเซมาแหม เมาเหล้า มันก็เซก็ฮาก อยากฮ้องก็ฮ้อง อยากเต้นก็เต้น อยากไห้ก็ไห้ อยากหัวก็หัว เมาซ่าก็คือกันนั่นแหละ บ่ได้ต่างกันดอก นั่นแหละเครื่องทำให้ความ อิหยังก็แล้วแต่ที่มันเฮ็ดให้เกิดเสียสตินะ ทั้งเบิดนั่นแหละ คลุมไปเบิดเลย นั่นแหละแปลศีล จึงให้รวบรวมมาทำความเข้าใจว่า คนเฮามีความอยากด้วยเหตุ นี่ เหตุคือความอยาก ผลคือบำรุงบำเรออารมณ์ความรู้สึกเจ้าของในความยินดีพอใจอันเดียวนั่นแหละ นะ อาสวะเห็นบ่ อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจตัวเดียว ความอยากเฮ็ดให้ฆ่าก็ได้ เฮ็ดให้ลักก็ได้ เฮ็ดให้ทำตามอารมณ์ความใคร่อยากในความพอใจของเจ้าของก็ได้ เฮ็ดให้โกหก ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ก็ได้ มอมเมาทำให้ผู้อื่นเสียสติก็ได้ หรือทำให้ตัวเองเสียสติก็ได้ เนี่ย เป็นจั่งซั้น นี่แหละ สาเหตุมันมาจากไส สาเหตุมาจากความอยากนะ บัดนี้ถ้าเฮาเข้าใจแล้วว่าคำว่าปัญญาตัวนี้ แปลว่าความรู้แจ้ง รอบรู้และรู้แจ้งจริงด้วยเหตุด้วยผล รู้แจ้งด้วยเหตุผล รู้จักแล้ว สติมันมีมาแล้ว มาระลึกนึกถึงเหตุผลของมันแล้ว เฮ็ดจั่งซี้ได้จั่งซี้ เฮ็ดแบบนี้เป็นแบบนี้ ที่เพิ่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนั่นแหละ เฮ็ดแบบนี้ได้แบบนี้ เฮ็ดแบบนั้นได้แบบนั้น ขนาดว่าได้มาตามแบบนี้ มันยังมีคำว่า วิภวตัณหาที่เพิ่นว่านั่น คือบ่พอใจในสิ่งที่ได้อยู่นั่นแหละ บ่พอใจ คือเฮ็ดเฮือนนั่นแหละ นั่น วิภวะ เฮ็ดเฮือนได้เฮือนอยู่ แต่ว่าบ่พอใจในรูป ในของเฮือนนั่นแหละ บันไดก็บ่ทานี่ให้กู อันนี้ก็บ่ฮองให้กู แล็กก็บ่ทาให้กู มุงก็บ่ดี ฮั่ว นี่ เนี่ย มันมีความซับซ้อนเข้าไปในหั่นแหละ นั่นแหละจั่งว่า <coughs> ความอยากของคนเฮ็ดให้กระทำกรรมเป็นต่างๆ นานา การกระทำโดยกาย โดยวาจา โดยใจ เป็นไปต่างๆ นานาสารพัด เมื่อเฮามีสติมาระลึกนึกรู้ ระลึกนึกรู้ คิดจนรอบคอบ คิดจนรู้แจ้ง คิดจนรู้ถึงเหตุถึงปัจจัยมันแล้ว อันนี้คือรู้เหตุและผล เอิ้นว่าปัญญา เมื่อรู้เหตุและผลแล้ว อยากออกจากเหตุและผลทั้งหลายเหล่านี้ ปัญญาตัวนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าสมาธิ เฮ็ดจั่งใดน้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากไส เกิดขึ้นจากความคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากเป็น ถ้าสิเอาความคิดลบดับความคิดไปเลย มันก็ดับบ่ได้ จึงมีความพยายามที่จะเฮ็ดให้จิตมันตั้งมั่น คือความคิดนั่นแหละ เฮ็ดให้ความคิดบ่แล่นออกไปพุ่งออกไปหาเหตุหาผลนั่นนั่นนี่นี่อะไรอะไรอย่าง จึงมีวิธีการในการเฮ็ดให้เจ้าของเองเซาคิดได้ คือว่าการที่สิหยุดกรรมทั้งปวงได้ต้องหยุดภายในและภายใน หยุดที่กิริยาของจิต กิริยาจิต จิตของมันหรือใจ จิตหรือใจ มันก็อยู่ของมันจั่งซั้น แสงที่มันพุ่งออกไปนั่นเอิ้นว่าความคิดนะ จิตกับความคิดมันก็เกิดจากอันเดียวกันนั่นแหละ จิตความคิดหรือใจหรืออารมณ์ มันเป็นแหล่งพลังงานเดียวกันที่ออกไป เฮาพยายามสิดับแสงมัน บ่ให้มันไปกระทบกับรูป กับรส กับกลิ่น กับเสียง เฮาจึงหาวิธีควบคุมตัวเอง โดยการทำสมาธินี่เอง เมื่อการทำสมาธิแล้ว จนผ่านเข้าไปถึงขั้นจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในสิ่งที่เข้ามากระทบเนี่ยนะ โลกธรรมกระทบแล้วย่อมไม่หวั่นไหว จึงเรียกว่าสมาธิ เมื่อมันบ่หวั่นไหวแล้ว ศีลก็เกิดขึ้นเอง นั่น นี่คือที่มาของคำว่าเหตุและผลคือปัญญา เหตุและผลคือปัญญา ปัญญานั่นแหละให้ความรู้แก่สมาธิ เห็นบ่ล่ะ ปัญญาเด้ ให้ความรู้หรือให้หนทาง เพื่อให้เกิดจิตตั้งมั่นในความสงบ เนี่ย เมื่อจิตตั้งมั่นในความสงบแล้ว ศีลเกิดก็เป็นเอง ไม่ต้องรักษา เป็นจั่งซั้น เป็นขึ้นมาเองเลย ก็ในเมื่อมันบ่ได้หวั่นไหวแล้ว เฮารู้เหตุว่าเฮ็ดจั่งซี้ได้รับทุกข์โทษแบบนี้แล้ว เฮารู้เหตุแล้ว เนี่ย เฮาก็เลยหาวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิหยุดเหตุ หยุดเหตุต้องหยุดที่ใจ หยุดที่จิต หยุดที่ความคิด เฮ็ดจั่งใดสิหยุดได้ เฮาจึงมามีวิธีการเข้ามาเพื่อให้จิตตั้งมั่น คือเพื่อเมื่อมันตั้งมั่นแล้วมันก็บ่หวั่นไหว นี่สรุปผลสุดท้ายในการปฏิบัติ ในการปฏิบัติเพื่อสิหยุดความคิดปรุงแต่งก็ต้องอาศัยการเข้ามาทำสมาธิ ในการทำสมาธิแบบนี้ เฮาเข้าใจอยู่ว่าสมาธิ สมาธิ จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เฮาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิตั้งมั่น มันจั่งสิไม่หวั่นไหว เฮาจึงต้องอาศัยลมหายใจ ถ้าเฮาอาศัยสิ่งอื่นมันยังเนิ่นช้า มันยังไปหวั่นไหวกับแสงสีเสียง ความรู้สึกนั่นนั่นนี่นี่ที่เกิดขึ้น ที่เอิ้นว่าปีติมั่ง ภาพนิมิตปรุงแต่งต่างๆนานาสารพัดมั่ง มันยังหวั่นไหวออกไปอยู่ แต่ว่าวิธีลัดสั้นที่พวกเฮาพากันเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้คือการทรงฌาน เพ่งอยู่ในลมหายใจ แล้วก็ค่อยๆ ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจแล้ว บัดนี้ถ้าสังเกตความคิดนั่นแหละ เอาหยังสังเกตความคิด เพิ่นว่าสติ สติ ก็ความรู้สึกตัวนั่นแหละ สติก็ดี มันคิดไปเรื่องนี้ปั๊บ อ้าว เป็นเหตุ เป็นผลให้เกิดความทุกข์กังวลและเร่าร้อน ให้เกิดการเบียดเบียนเนาะ ดึงขึ้นมาได้มั้ยนี่ ดึงขึ้นมาสู่ลมหายใจ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน มันก็เกิดความตั้งมั่นได้ เมื่อเกิดความตั้งมั่นแล้ว รู้เหตุผลมาเบิดทุกอย่างล่ะ เอิ้นว่าปัญญาเนี่ย มันอบรมมาแล้ว มันให้ความรู้แก่คำว่าสมาธิมาแล้วล่ะ มันให้ความรู้ มันให้เหตุผลของคำว่าสมาธิได้แล้ว สมาธินี่ เมื่อมันจิตตั้งมั่นได้แล้ว มันก็เลยเกิดเป็นศีล นั่นแหละ ที่รับรองความเป็นพระอริยะ ตั้งแต่พระอริยะโสดาปัตติผลขึ้นไปนะ โสดาปัตติผลขึ้นไป นั่นแหละ เอาตัวนี้แหละ ยืนยันรับรองตัวเองนะ คือเบิ่งความรู้สึกของเจ้าของ ไม่เคยคิดเด้ บัดนี้ ตั้งแต่กี้มันคิด บัดนี้มันสิเกิดกลายเป็นว่าว่าง แล้วก็ ถ้าสิเว้าโดยคำพูดสมมุตินี่ ก็ว่าไม่คิดทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ ทุกอย่างเลย โดยกาย โดยวาจา โดยใจพร้อม เห็นบ่ นี่แค่คำสมมุติเด้ ตัวนั้นเว้าบ่ได้ ว่าง ว่างจากสิ่งที่มีอยู่ ว่างจากสิ่งที่กระทบด้วยซ้ำ ว่าง ว่างไปเบิดนี่นะ นั่นแหละจั่งว่าให้เบิ่ง รับรองโดยตนเองโลด บ่ต้องให้ผู้ใดมาทำนายทายทักดอก บ่เชื่อดอก มาโลด มาทำนายโลด ไผอยากทำนายนั่นน่ะ ถ้ามันเห็นเฮา เข้าใจบ่ล่ะ มา มึงมา มึงมาทำนายโลด เฮาก็ทำนายตัวเฮาเองล่ะเว้ย บ่มีความคิดนึกนิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็บ่มีเนี่ย ในการทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ อันนี้แหละ อริยะ มันบ่เบียดเบียนแล้ว มันวางมือจากบาปแล้ว มันวาง วางทางในเด้ ทางนอกมันก็วางคือกัน ถ้าใจมันวางแล้ว หยุดกิริยาจิตแล้ว กายและวาจาก็ค่อยตามกันเป็นเองตั๊ว มันก็เป็นไปจั่งซั้น เนี่ยว่าจั่งค่อยๆเคลื่อนไป พวกเฮา เฮาสิเอาความคิด ดับความคิดเลยทีเดียว ดับบ่ได้ ต้องเลิกคิด หยุดคิด ที่เพิ่นว่าหยุดกิริยาจิต หยุดจิตให้มันอยู่เป็นกลางๆของมันซะ เฮาสิดับแสงมัน แสงที่มันไปกระทบบุคคล สัตว์ สิ่งของ หรือเฮาสิคอยสังเกตในลมหายใจ เฮาต้องเอาลมหายใจนี่แหละ มาเป็นเครื่องให้มันตั้งมั่นได้ ถ้ามันคิดไปนั่น มันรู้ล่ะ มันก็ดึงกลับมาได้ ปั๊บ รู้ก็คือดึงขึ้นมานั่นแหละ ดับปั๊บ ดับปั๊บไปพร้อมกัน พร้อมกัน ดูเข้า ดูเข้า มันก็บ่หวั่นไหวนั่นตั๊ว นั่นแหละ ส่วนความเนิ่นช้าในเจ็ดชาติ ในสามชาติ ในหนึ่งชาติ นั่นขึ้นอยู่กับความห่วงนะ ความห่วง <coughs> จั่งใดก็ซ่างมา เฮาสิว่าขั้นนั้นขั้นนี้ก็ซ่างมันดอก ให้ถือว่าเฮาเอาปัจจุบัน ปัจจุบันในลมหายใจเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันคือลมหายใจ ปัจจุบันบ่แม่นคิดในชาติปัจจุบันพร้อม บ่แม่นคิดถึงเมื่อวานก็เอิ้นว่าปัจจุบัน ยังบ่ทันแม่น ปัจจุบันคือลมหายใจ นี่ถ้าเฮารู้อยู่แค่กับลมหายใจ มันคิดไป คำว่ามันคิดไป มันคิดไปอดีตทั้งเบิดนั่นแหละ จึงบอกว่าอดีตกับอนาคตคือสิ่งเดียวกัน ถ้าผู้ใดหลงใหลไปในความคิดตัวนั้น เกิดสร้างก่ออารมณ์เกิดขึ้นปั๊บ อนาคตก็เกิดตอนนั้น ตายตอนนั้นก็ไปตามอารมณ์นั้น เนี่ย อารมณ์นั่นแหละคือตัวภพ เนี่ย อารมณ์เด้อ พยายามอย่าให้มันเกิดอารมณ์ คำว่าพยายามคือเอาลมหายใจมาเป็นเครื่องแนบติดกับความคิด มันคิดไปปั๊บ ดึงเข้ามาลม มึงคิดแต่แค่รู้ลมเข้ารู้ลมออกแหม โลด ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ในลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก เฮ็ดอยู่แค่นี้ แล้วก็ค่อยเฮ็ดได้ตลอดกาลทุกเมื่อ บ่ได้เลือกกลางเว็นกลางคืน บ่เลือกเวลา 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม บ่เลือก เฮ็ดได้เบิดทุกท่าอีกต่างหาก เฮ็ดได้เบิดทุกท่า เฮาบ่จำกัดในเรื่อง มันเป็นอกิริยาไปเลยซะ ในเรื่องท่าทางลักษณะภายนอกนี่ บ่ได้เกี่ยวกับท่านั้น ต้องนั่งหลับตา ต้องยืน ต้องกรม ต้องเดิน ต้องจงกรม บ่ อิหยังก็ได้ เพราะว่าเฮาสิมาเอาตัวนี้ ลม ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เฮ็ดอยู่แค่นี้ แต่จิตใจของเฮาบ่เบียดเบียนทำลายผู้ใดผู้หนึ่ง นั่นแหละอริยะนั่นน่ะ มันสิไปหรือบ่ไปแนวใดก็ขึ้นอยู่กับลมหายใจนั่นแหละ <coughs> นั่นแหละ ปัญญา แปลว่าหยัง ความรอบรู้และรู้รอบคอบด้วยเหตุและผล ปัญญาให้ความรู้แก่สมาธิ อบรมจิตตัวเอง นี่ปัญญา มันไปอบรมจิตให้เกิดความตั้งมั่น สมาธิจึงเรียกว่าจิตตั้งมั่น เมื่อตั้งมั่นแล้วศีลเกิดก่อเป็นเอง เนี่ย นี่แหละ ความหมายทั้งเบิดนี่ รองรับความเป็นอริยะคือศีลเท่านั้น เป็นตัวรับรองความเป็นอริยะ ไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งล่ะ เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ อันนี้เฮาเน้นเข้ามามันโลด ทีนี้ ใน เคล็ดลับอันหนึ่งที่ได้ศึกษามาอันหนึ่งกับเฮ็ดเองพร้อม เวลาใดขณะใดครู่ใดเนี่ยที่เราอยู่ในลมหายใจ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นขณะนั้นครู่นั้น อาสวะย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ อาสวะแปลว่าอารมณ์ ที่ยังข้องเกี่ยวอยู่ในความยินดีพอใจแสดงว่ามันต้องเป็นอุเบกขา มันบ่ข้องเกี่ยวไหม ซังไผก็บ่ซังฮักไผก็บ่ฮักนี่มันอยู่ตรงนี้ นั่นแหละขึ้นชื่อว่าความดับความเย็น ย่อมได้เกิดขึ้นแล้ว แม้เมื่อครั้งเราตถาคตเสวยชาติเป็นโพธิสัตว์ ตถาคตย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมอันนี้คืออานาปานสติ เมื่อเข้าสู่อานาปานสติแล้ว อารมณ์ย่อมก่อเกิดขึ้นไม่ได้ภพย่อมดับไป เป็นหรือว่าถึงบุคคลผู้รู้แจ้งซึ่งพระนิพพานแล้วเนี่ยแม้นอยากไปก็ไปแม้นไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปเนี่ยนี่ไหม ให้มั่นใจโลดในตัวเองนั่นแหละ บัดนี้เฮาเอาความรู้สึกและประสบการณ์ของเจ้าของเองวัดเจ้าของเองโลดเด้ออย่าเชื่อ วัดเจ้าของเองเลยเฮาก็บ่เชื่อเพิ่นคือกันเด้ ตะกี้เฮาก็แสวงหาภายนอกฝึกกสิณ10อย่างฝึกอสุภะ10อย่างรูปฌาน4อรูปฌาน4อาหารปฏิกูลสัญญานำใส่เบิดเลย มันก็รู้แจ้งเบิดอยู่แต่ว่ามันดับบ่ได้แหม มันยังมีความคิดนั่นนั่นนี่นี่อยู่เด้ มันยังมีแต่ว่าเมื่อใดเฮาเข้ามาสู่อานาปานสตินี่แหม บ่หวั่นไหวนี่แหม นี่แหละอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง เฮาก็เลยว่า เป็นประจักษ์พยานให้กับพระศาสดา ตะกี้ข่อยบ่เชื่อเจ้าดอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นน่ะข่อยเชื่อข่อยเองแล้วข่อยเห็นนำเจ้าแล้วเข้าใจบ่ล่ะก็เลยขอเป็นประจักษ์พยานเป็นสาวกะ เป็นผู้เดินตามเข้าใจบ่ล่ะเป็นผู้เดินตามเห็นแล้วพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้ว นั่นแหละทุกคนก็จะเชื่อแต่ให้เบิ่งในลมหายใจเจ้าของให้ดี สิเชื่อหรือบ่เชื่อก็ซ่างเจ้าได้บาทนี่สิว่างหรือบ่ว่างก็ซ่างเจ้าได้บาทนี่สิไปหรือบ่ไปก็เรื่องของเจ้าเองได้บาทนี่เข้าใจบ่ล่ะแม้นอยากไปก็ไปแม้นไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปแม้ผู้ใดตายในลมหายใจมันก็บ่มาเกิดมันก็ตอนนั้นนึงแม่นั่นแหละเอาพอ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณีโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขัง พลังภวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเก เเมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ พุทธานัง ชีวิตัสสะ นะ สักกา เกนะจิ อันตะราโย กาตุง กะถา เม โหตุ